สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 24 นะคะ ให้รับชมรับฟังนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางต่อนะคะ แอดให้เด่น 0 เด่น 5 และเด่น 4 นะคะ พี่น้องจ๋าให้เน้นรูดที่ 0 และ 5 นะคะ มาดูนะคะเข้ารอบไหนบ้างนะคะ น้อยเฉพาะกิจ 553 และ 28 นะคะ 553 เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะแอดไม่มีนะคะ ให้กันเบิ้ลนะคะมาข้างหน้านะคะ ก็เข้าข้างหน้านะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ28 นะคะ 28 แอดไม่มีนะคะ น้อยเฉพาะกิจไม่ใช่ น้อยพิเศษนะคะ 870 กับ 79 นะคะ 870 ในตารางมานะคะ 70 แอดก็มี 07 นะคะ เด่น วิ่งรูดก็เข้านะคะ 79 นะคะ 79 มาแค่ 7 ในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ไม่เข้านะคะสำหรับตัวเจาะเนาะปกตินะคะ น้อยปกติ 94 นะคะ ก็เข้าเด่นนะคะ ตัวเจาะแอดไม่มีนะคะสำหรับตัวเด่นที่แอดจับมาให้ก็สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ 480 นะคะ ก็เข้า 0 อีกนะคะ เด่น 0 ตัวเจาะแอดไม่มีนะคะ พี่น้อง วิ่ง 4 มาเนาะนี่นะคะ นอย VIP นะคะ 70 มาอีก 2 เด้งนะคะ 94 นะคะ 94 ก็มาแค่เด่น 4 นะคะ 94 นี่มา 2 รอบ 2 นอยเลยเนาะก็ยินดีกับพี่น้องนะคะ ที่หยิบจับแนวทางไปแล้วก็ได้ไปนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ เราไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ของวันที่ 25 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มาดูกันนะคะวันที่ 25 นะคะแอดคิดมาแล้วนะคะ 0 4 6 3 1 7 นะคะสำหรับ ตัวเด่นนะคะแอดให้เด่น 4 6 1 นะคะ วิ่งรูดที่ 4 6 นะคะ เน้นรูดนะคะ อาจจะมาทั้ง 3 ตัวให้เห็นแน่นอนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมารอบไหนเท่านั้นเองเนาะ ก็มาดูตัวเจาะกันนะคะ ตัวเจาะ 40 41 นะคะ 43 47 60 61นะคะ 64 คู่เด่นเลยนะคะ แล้วก็ 67นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ วันศุกร์ให้ติดเบิ้ล ให้ติดเบิ้ลนะคะ ให้กันเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลนะคะ ก็จะมี 44นะคะ 77 66นะคะ สำหรับชุดกันเบิ้ลนะคะ อย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้อง ตัวไหนที่ชอบแบบถูกตาต้องใจแล้ว 6ก็อาจจะกลับหัวเป็น 9 ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ พี่น้องไปกลับบนล่างเนาะ ทำไปตามสูตรนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ เด่นทั้ง3ตัวนะคะ 4 6 และ 1นะคะ แต่เน้นรูดให้ที่ 4 แล้วก็ 6นะคะ สำหรับตัวเน้นตัวฟันและตัวอัด 40 43 6นะคะ แอดชอบ 60 64 67ก็สวยงามอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าในตารางเรามีเนาะ การเบิ้ลแอดก็ให้กันทั้ง3ตัวนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ สำหรับเบิ้ลเนาะ จับวินในตารางนะคะ เอา แอดก็เขียนหนังสือตกตกหล่นหล่นเนาะพี่น้อง เรียนมาน้อยก็อย่างนี้แหละพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ได้ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนทางช่องนะคะ ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจนะคะ ก็ขอให้ได้กลับมานะคะ เป็นหมื่นล้านพันเท่านะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ